ตัวเองเหมือนพี่กิฟต์กี่วันดี
ใช่ค่ะ
ที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนเลย
พี่ให้เจ็ดถึงสิบสี่วันอ่าอันนี้คือ้พี่ตั้งใจแบบเคลมให้เลยนะว่าเจ็ดถึงสิบสี่วันเนี่ย
โอ ก็รู้ว่า
จะต้องเห็นผล
หมดกล่องนี้ก็เห็นเลยอ่ะ
ต้องเห็นผลที่รักเจ็ดถึงสิบสี่วันพี่กิฟบอกต้องเห็น
ใช่
อืม
ผล
แบรนด์สโกโนะเนี่ยคนดังเยอะมากนะแบบตัวแทนก็เป็นคนดังกันทั้งนั้นนะ
ตัวแทนนะเป็นเน็ตไอดอลเยอะมากแล้วงงมากนะรีวิว
เออ
TikTok คนดูหลักแสนอะ
เออ
หนึ่งอ่ะก็คือถ้าต้องการจะเร่งจริงๆเลย
อืม
ครับ
อืม
นะเจนก็คือ
แบบว่ารีบรีบขาวเลย
ก็เช้าสองเย็นสองไปเลยก็ได้แต่ว่าไม่อยากให้เกินมากกว่านี้
เช้าสองเย็นสอง
ใช
อ่าเพราะว่ากินมากไปร่างกายแบบคือมันเต็มโดสแล้วอ่ะ
่
อ่ามา
อืม
มันก็ไม่ได้ไม่ดี
อ่าครับ
แต่ว่าจริงๆโอ้ก็จริงใจอีกเนาะ
ใช่ อืม
อืม
ไม่ให้กินเยอะด้วย
ใช่
เจ้าของแบรนด์อะไรวะเนี่ย ทุกคนค่ะคอลลาเจนราคาเนี้ยเจนนี่อยากแนะนำเพราะมันเป็นราคาที่มันจับต้องได้และรวมไปถึงเป็นราคาที่มันเห็นผลเนาะถ้าจะถูกกว่านี้มันก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าส่วนผสมเป็นเรื่องสำคัญถ้าพี่ถ้าพี่กิฟจะทำคอลลาเจนให้ถูกกว่านะพี่กิฟก็ทำได้
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แต่ที่พี่กิฟไม่ทำเพราะว่าพี่กิฟไม่อยากลดพวกส่วนผสมที่ดีๆของสินค้า
ถูก ใช่ค่ะและที่สำคัญคืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับประทานสิ่งที่ดีๆอ่าในราคาที่แบบเอื้อมถึงได้แล้ววิธีนอกจากสินค้าดีเนี่ยการตลาดต้องดีด้วยอืม
โอ้ย ใช่ก็คือสินค้าจะไม่ไปกองที่ตัวแทนตัวแทนจะไม่เครียดนะ
ไม่ค่ะ